ตามหา Civic FC หนึ่งจุดแปด อี แอล จัดมาให้แล้วค่ะลูกค้า คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ หนึ่งจุดแปด อี แอล ค่ะ น้องเอขายเพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ประหยัดเงินในกระเป๋าไม่ต่ำกว่า ห้าแสน เลยนะคะ ใครที่ออกรถคันนี้นะคะ ออกห้างป้ายแดงเป็นล้านนะคะ ลูกค้า ราคานี้โคตรคุ้มค่ะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งจุดแปด อี แอล ค่ะลูกค้านะคะ สภาพรถสวยเดิมโรงงานนะคะ ได้สีเดิมค่ะลูกค้า สีเดิมโรงงานนะคะ เป็นสีเทา โคมไฟหน้าใสแจ๋วนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังหน้านะคะ นี่เลยตัดกับสีรถนะคะทำให้รถโดดเด่นเลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียม หรือใครได้ไปแล้วอยากจะเอาไปแปลงโฉมเป็นโฉมใหม่ล่าสุดก็สามารถทำได้นะคะ รุ่นนี้แต่งง่ายนะคะ สามารถตกแต่งได้รอบคันเลยนะคะ นี่ค่ะไล่ให้ดูความสวยงามของตัวรถนะคะ ลูกค้า ตำหนิแทบหาไม่เจอเลยค่ะ ลูกค้ารถเพิ่งเข้านะคะคันนี้ เรียกได้ว่ามาไวไปไวแน่นอนสำหรับ Civic FC นะคะ ใครสนใจทักให้เร็วนะคะ โทรตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ น้องเอเสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินค่ะลูกค้านะคะ รถคันนี้ทำอะไรให้บ้างนะคะ มาถึงนะคะเราล้างให้เก็บร่องรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆให้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนค่ะลูกค้า ตรวจเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ ล้างเสร็จเราเอาเข้าศูนย์บริการ ตรวจเช็ครถเบื้องต้น สามสิบ จุด เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้วิ่งยาวๆไปเลย หนึ่งหมื่น กิโลค่ะลูกค้านะคะ เปลี่ยนยางตั้งศูนย์ให้ใหม่นะคะ ลูกค้า ฟิล์มนะคะคันนี้ได้ฟิล์มเดิมโรงงานรอบคันกันเลยค่ะ นี่นะคะ ไล่ให้ดูรอบคันกันก่อนค่ะลูกค้า รุ่น หนึ่งจุดแปด อี แอล จะได้กล้องเลนวอทด้วยนะคะ ในส่วนของประตูเปิดก็จะมีนะคะ ปุ่ม Smart Keyless นะคะ สามารถปลดล็อกให้เราเลย ฟิล์มก็เป็นฟิล์มเดิมโรงงานรอบคันนะคะลูกค้า ส่วนเชื้อเพลิงเติมได้ทั้ง เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะ อี แปดห้า ค่ะลูกค้า ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้ค่ะ หนึ่งจุดแปด อี แอล ลูกค้าเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนเลยนะคะ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะลูกค้า แล้วก็ได้กล้องมองหลังด้วยนะคะ รุ่นนี้ตอบโจทย์ใครที่รักความเร็วความแรงน้องเอบอกเลยว่านะคะ สวยเพรียวหรูดูดีค่ะลูกค้านะคะ วิ่งบนท้องถนนนี่ก็คือตอบโจทย์นะคะ ใครที่รักการเดินทางไกลนะคะ สามารถนะคะ บอกเลยว่าทำเวลาได้ เออนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูภายในนะคะ ว่ารถสวยเดิมขนาดไหนเขาดูกันยังไงนะคะ ตามน้องเอไปดูได้เลยค่ะว่ารถเดิมเขาดูกันแบบไหน ใครมีทีมงานเป็นช่างมีเพื่อนเป็นช่างพามาได้เลยนะคะ ลูกค้าพามาดูรถได้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดึงขอบประตูดูกันได้เลยค่ะ ลูกค้า นี่นะคะ ขอบประตูนะคะ เดิมๆโรงงานต้องเป็นแบบนี้นะคะ เวลาโรงงานเขาประกบชิ้นส่วนนะคะ หลังคาด้านในนะคะ กับด้านล่างด้านแผ่นด้านในนะคะ ก็จะโค้งตรงกันแบบนี้ แล้วก็เม็ดอาร์คนะคะ เรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วม ถ้ารถพลิกคว่ำมานะคะ ลูกค้าตรงนี้จะบิดเบี้ยวไม่เรียงกันแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ใครมีทีมงานเป็นช่างมีเพื่อนเป็นช่างพามาดูรถได้นะคะ ลูกค้าในส่วนของขอบประตูนะคะ ก็ขอบเดิมๆโรงงานกันเลยทีเดียวหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ เบาะก็ได้เบาะหนังนะคะกุญแจมีมาให้ครบถึงสองดอกค่ะลูกค้า เบาะหนังสภาพสวยไม่มีรอยขาดนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยขาดรอยเย็บค่ะ สามารถปรับได้นะคะ ลูกค้าปรับไฟฟ้าได้เลยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าค่ะ ลูกค้าถ้าเป็นตัว อี แอล นะคะ ก็จะมีปุ่มประหยัดพลังงานมาให้ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มเบรกมือนะคะ พวงมาลัยสามก้านควบคุมในส่วนของปรับเสียงได้รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ค่ะ ลูกค้า เรียกได้ว่าใช้งานง่ายนะคะ สตาร์ทอัตโนมัติค่ะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ใช้งานง่ายค่ะสำหรับ Civic นะคะ ในส่วนของหน้าจอลูกค้าจะไปเปลี่ยน ให้มันทันสมัยขึ้นนะคะ สามารถดูหนังฟังเพลงได้ก็สามารถทำได้นะลูกค้า เปลี่ยนได้นะคะ หลังคาด้านบนก็สะอาดสะอ้านนะคะ ในส่วนของ ถุงลมนิรภัยก็จะมีมาให้นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะพวงมาลัยหนึ่งจุด แล้วก็มุมขวาหนึ่งจุด ด้านข้างก็สองลูกนะคะ ตรงกระจังหน้ากับขอบด้านบน ในส่วนของด้านหลังก็มีมุมซ้ายมุมขวานะคะ ถุงลมนิรภัยนะคะ เรียกได้ว่าความปลอดภัยเยอะมากค่ะ ลูกค้าใครได้ไปคุ้มสุดๆจริง ๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันค่ะลูกค้า นี่นะคะสำหรับนะคะ Civic เอฟ ซี นะคะ ฝั่งผู้นั่งด้านหลังคนขับค่ะ สีเดิมโรงงานลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ เม็ดอาร์คก็ เรียงตัวเป็นแถวไม่มีบิดเบี้ยวแม้แต่จุดเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายกันต่อนะคะ ลูกค้าว่าจะเหมือนกันทั้งสองด้านหรือเปล่า มีพลิกคว่ำมาไหมเขาดูกันยังไงนะคะ ลูกค้าตามเซลล์เอมาได้เลยค่ะ ใครสนใจขอรูปเพิ่มเติมนะคะ โทรตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ ขอรูปเพิ่มเติมได้ วิดีโอคอลดูรถได้นะคะ หรือให้อัดนะคะ เสียงห้องเครื่อง หรือหัวน็อตต่างๆ ให้ดูได้นะคะ ลูกค้า ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยสำหรับลูกค้าออนไลน์นะคะ ไม่สะดวกมาไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวนี้เราขายออนไลน์นะคะ ลูกค้า นี่ค่ะสำหรับนะคะ นี่นะคะ ขอบประตูนะคะ ฝั่งด้านซ้ายค่ะ เม็ดอาร์คก็เรียงตัวกลมสวย ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ยางก็ เดิมๆนะคะ เบาะด้านหลังค่ะลูกค้านะคะ สภาพเบาะ สวยๆ ไม่มีรอยขาดรอยเย็บเบาะตึงๆนะคะ ภายในกว้างขวาง เจ้าของเดิมดูแลดีนะคะ ปูพรมมาเป็นอย่างดีค่ะลูกค้านะคะ พื้นด้านล่างนะคะรื้อให้ดูได้เลยนะคะ ถ้ารถน้ำท่วมจะไม่สภาพสวยแบบนี้นะคะ แต่อันนี้ก็คือเรียบปุ๊บนะคะ ไม่มีรอยย่นรอยด่างเลยลูกค้าไม่มีรอยเปื่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปด้านหน้ากันต่อค่ะ มาค่ะ ขอบด้าน ซ้าย นะคะ นี่ค่ะเม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยนะคะประกบชิ้นส่วนเดิมโรงงานนะคะ ส่วนโค้งตรงกันทั้งสองด้านเม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกับเซลเอกันต่อเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ มาเลยค่ะสำหรับห้องเครื่องนะคะลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะคะนี่ค่ะ ห้องเครื่องนะคะลูกค้าหัวน็อตเดิมนะคะไม่มีรอยขยับนะคะรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะลูกค้าทุกคันนะคะฝากระโปรงเครื่องหมายมอกก็มีมาให้ครบนะคะใครที่ สนใจก็สามารถนะคะขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ค่ะลูกค้าเช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนได้นะคะ สำหรับนะคะลูกค้าโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะใครที่สนใจรถกับเซลเอนะคะสามารถจับจองรถออนไลน์ได้นะคะ หนึ่งพัน บาทจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยค่ะออกรถไปแล้วมีรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ หนึ่งหมื่น กิโลค่ะลูกค้าออกรถไปแล้วยังมีในส่วนของ warranty นะคะช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้สองปีนะคะเกิดเหตุฉุกเฉินกุญแจติดในรถน้ำมันหมดนะคะยางแตกรถยกรถสไลด์เรามีให้หมดเลยทั่วประเทศยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะเหตุฉุกเฉินทั้งหมดที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะลูกค้าสามารถยกหูได้เลยนะคะทั่วประเทศไทยยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะกุญแจติดในรถแบตเตอรี่หมดนะคะก็จะมีทีมงานไปจ้ำให้ช่วยเหลือลูกค้าเรียกได้ว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงทั่วประเทศไทยนะคะบริการดีๆแบบนี้นะคะจากเสรีไทยมอบให้ลูกค้าเลยนะคะ ก็จะมีโปรดอกเบี้ยพิเศษให้นะคะสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่สองบาทกว่าค่ะนะคะโปรขับฟรีสามเดือนค่ะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถโทรหาเซลล์เอได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หกนะคะออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพนะคะค้าขายไม่ได้เดินบัญชีก็ไม่เป็นไรนะคะลูกค้าบางคนบอกว่าค้าขายแต่ไม่เดินบัญชีออกรถได้ไหมสามารถทักหาน้องเอได้เลยนะคะลูกค้าออกได้ทุกอาชีพออกได้นะคะทุกจังหวัดอายุยี่สิบปีบริบูรณ์อายุงานน้อยสี่เดือนห้าเดือนถ้ามีประวัติการผ่อนอะไรก็ได้เกินปีนะคะลูกค้าก็สามารถ ผ่อนได้นะคะออกรถได้ พนักงานรัฐวิสาหกิจอายุงานหนึ่งเดือนก็สามารถออกรถได้นะคะลูกค้า พนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะบรรจุได้เดือนเดียวก็สามารถออกรถได้เลยค่ะใครที่สนใจนะคะลูกค้าสามารถโทรตรงมาได้ปรึกษาเอกสารได้นะคะ ศูนย์นะคะ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก เซลเอเสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เสรีไทยมีทั้งหมดนะคะสามสาขาค่ะลูกค้าสาขากรุงเทพอยู่หนองจอกมีนบุรีนะคะสาขาสุราษฎร์ธานีนะคะอยู่ที่นะคะสาขาสนามบินค่ะตรงนี้เลยที่น้องเออัดคลิปอยู่นะคะอยู่ใกล้กับสนามบินสุราษฎร์นะคะอีกหนึ่งสาขาก็จะอยู่ในตัวเมืองสุราษฎร์นะคะสาขาสี่แยกตาปานค่ะ สะดวกสาขาไหนหรือชอบรถสาขาไหน ก็ทักมาหาน้องเอได้นะคะ โทรตรงได้ค่ะ ลูกค้าออนไลน์นะคะ ถ้าจองออนไลน์ เช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนถ้าโอเคทำจองได้เลยนะคะ รถไปถึงไม่สวยไม่ตรงปกลูกค้าสามารถยกเลิกได้นะคะน้องเอให้เปลี่ยนคัน หรือว่าคืนจองให้เต็มจำนวนนะคะ ลูกค้ารถของเรามีเยอะแยะมากมายหลาย รุ่นนะคะ อยากได้ผ่อนกี่บาทค่างวดขึ้นอยู่กับปีรถแล้วก็ราคารถนะคะค่างวดขึ้นอยู่กับราคารถแล้วก็ปีรถนะคะ ลูกค้าอยากผ่อนกี่บาทแจ้งสเปคน้องเอได้เลย มีเงินดาวน์กี่บาทแจ้งกันเข้ามาได้นะคะ อยากผ่อนกี่บาท ลูกค้าสามารถทักน้องเอได้เลยนะคะน้องเอจะได้ส่งรูปรถให้นะคะ เบื้องต้นนะคะ ลูกค้าไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ ช่วยทุกคันดันทุกเคส ใครสนใจก็โทรตรงมาได้เลยนะคะ ลูกค้าที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเอด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ